ฟาจิล please พี่ๆระวังแตกกันด้วยนะคะ รับพัสดุสักกล่องไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจีและช่องอาจี New Car Family ค่ะ ช่องอาจี New Car Family จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมตัวรถแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมกันค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมกับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งค่ะ ที่ราคาค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้จะเป็นตัว Ford Everest สิบ ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ คันนี้ได้ทำการตกแต่งค่ะ ให้ออกแนวสปอร์ตด้วย เพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการคอนเซปต์แบบนี้มาว่าต้องการเป็นรถ Everest สิบ นะ แต่อยากแต่งเหมือนรุ่นพี่เขาที่เป็นในตัว Everest Sport เราก็จัดให้ค่ะ คันนี้นี่เลยกับตัวฟอนต์ Everest ค่ะ ที่เป็นสีดำด้านบน นี่สีดำด้านบนขนาดใหญ่ เราสามารถสั่งติดตั้งได้นะ หรือว่าไม่ต้องการก็สามารถเอาออกได้เช่นเดียวกัน ฝั่งของตัวกระจังด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นกระจังด้านหน้าหรือว่าชุดแต่งด้านหน้าจากทาง Victor ค่ะ ด้านบนจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม ดวงที่สามารถใช้งานได้ ตรงนี้ยังติดไฟอยู่นะ แล้วก็ยังมีตัวกระจังด้านหน้าค่ะ รูปแบบใหม่ที่ทำออกมาได้สวย เพื่อให้เข้ากับชุดแต่งของตัวรถด้วยนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งขนาดยาวนะ ยาวลงแบบนี้เลย สีดำเงาค่ะ จนถึงชายด้านล่างและกับตัวกันชนจาก Victor ด้วย มาทางฝั่งด้านนี้กันค่ะ นี่เลยกับตัวกันชนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นตัวกันชนด้านหน้าค่ะ ที่เป็นสีเทานะ ในตัวชุดแต่ง Victor ค่ะ ถ้าลูกค้าเนี่ยต้องการให้เข้ากับสีตัวรถ หรือว่าอยากได้สีที่ตัวเองชื่นชอบสามารถแจ้งเขาได้เหมือนกัน นี่ก็จะมีบริเวณของกันชนด้านหน้าที่อาจีเห็นนะ แล้วพาทุกคนรีวิวไปจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสีดำ ตัวรถเป็นสีดำ ตัวถังสีขาว ตัวบริเวณกันชนด้านหน้าก็จะเป็นสีขาวด้วย หรือว่าจะเป็นคันสีขาวตัดดำก็ได้ค่ะ มาที่ฝั่งของไฟหน้ากันบ้างค่ะ นี่ไฟหน้าค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี แล้วก็ตัวครอบด้านบนค่ะ ตกแต่งเพิ่มความเข้มให้กับตัวรถด้วย ไฟด้านข้างค่ะ มีมาให้สองฝั่งนะ ด้านซ้ายสอง ด้านขวาอีกสอง ตัวเนี้ยจะเป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นไฟ แอล อี ดี สามารถใช้งานได้จริงด้วยค่ะ ไฟด้านล่างกับไฟตัดหมอกค่ะ ตรงด้านนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้า มีการตกแต่งตัวบริเวณกันชนด้านหน้าที่เป็น part เดียวกัน ตัวเนี้ยด้านบนให้ขอบมาเป็นสีเทา และยังมีการเปิดช่องไว้ค่ะสำหรับตัวครอบที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วย ตัวนี้จะเป็นสีเงินค่ะ อึ๊บ ก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะชุดเนี่ยอยากเป็นพศจีนหรือว่าผู้สาวจีนก็นิดนึงค่ะ มาที่ฝั่งด้านข้างของตัวรถกันบ้างค่ะ นี่คิ้วล้อ คิ้วล้อเนี่ยเราเลือกได้นะว่าเราอยากได้ความโป่งของตัวล้อหนาแค่ไหน ตรงฝั่งด้านนี้เราก็ใส่ออกมาเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะว่าจุดเด่นของเขาคือล้อด้านข้างค่ะ ตัวล้อยางด้านข้างตัวนี้จะเป็นยาง All Terrain ค่ะ สเปคยาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ก็จะได้ล้อแม็กแวมไพร์สีดำเงาขนาด ยี่สิบ นิ้ว ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกลายได้ และที่สำคัญเลยตัวลายตัวนี้มันเข้ากับสีตัวรถด้วยค่ะ เท่ด้วย เราไม่ต้องใช้ออฟเซ็ตที่มันเข้าไปด้านในลบเยอะมากไปหรือว่าลบสามสามลบสี่ห้าแล้วแต่เราแต่ถ้าใส่ประมาณนี้ก็จะทำให้ตัวรถดูเท่เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยค่ะ อึ๊บ <laughs> บอกเลยว่าขึ้นลง ก็ทำเพื่อทุกคนนะ ตอนนี้เห็นว่าเขาใส่กันเต็มเลย เขาทำคอนเทนต์กันเต็มเลย เราก็ทำกันบ้าง มาที่ด้านข้างของตัวรถค่ะ เป็นตัวครอบที่เป็นสีเงินนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเดิมจากโรงงานมาเลย กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนเป็นสีดำเงา สีเดียวกันกับตัวรถเลย ตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านล่างเป็นสีดำผิวทรายค่ะ กระจกบานใหญ่มองทัศนวิสัยในการขับขี่ได้อย่างสะดวกแน่นอนค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูเป็นตัวเบ้ารองมือนะ ลูกค้าขอมาเราก็จัดให้ได้เหมือนกัน ครอบเข้าไปแล้วก็ใส่ตัวเบ้ารองเข้าไปค่ะ มีสัญลักษณ์ของกุญแจคีย์เลสให้ ด้านบนค่ะ ราวหลังคาค่ะ นี่ราวหลังคาแข็งแรงสีดำสามารถใส่เต็นท์นอตเวย์ได้สะดวกสบายเดี๋ยวต้องค่อยๆขึ้นนะ ค่อยๆจับเขานิดนึง นี่ สามารถใช้งานได้สะดวกสบายค่ะ ติดตั้งคิ้วกันสาดค่ะ อุปกรณ์ของแถมมาตรฐานให้ และที่ฝั่งด้านข้างเลยก็คือตัวบันไดข้างสีดำค่ะ รถครอบครัวยกสูงแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายเช่นเดียวกัน มาที่ตัวด้ามจับเปิดประตูของผู้โดยสารแถวที่สองและสามค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเขียนทุกมุมเลยทุกจุดจะเขียนว่า Use for All New Everest ค่ะ ก็มีให้กระจกบานใหญ่ด้านหลังค่ะ ฟิล์ม ติดตั้งฟิล์มค่ะ นึกถึงโซลาร์การ์ดกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้แบบต้องการความเป็น privacy และป้องกันแสงแดดด้วยก็สามารถสอบถามได้เหมือนกัน มาที่ฝั่งด้านหลัง นี่คิ้วซุ้มล้อด้านหลังค่ะ มีการตัดเพิ่มมิติของตัวคิ้วมา คิ้วเล็กๆก็น่ารักเหมือนกันเนาะ ก็คือให้ความเท่และให้ตัวล้อยางกับตัวแม็กเนี่ยเด่นขึ้นมา ตัวนี้ก็จะเป็นยาง All Terrain ค่ะ สเปคยางเดียวกันเลยค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ อึ๊บ เวลาจะขึ้น เวลาจะลง ก็ถ้าเข่าดีๆหน่อยก็ยังได้เนาะ นี่ค่ะ ในตัวนี้ยังรองรับตัวน้ำมันค่ะ ตัวเป็นน้ำมันดีเซลนะ รับได้ถึง บี ยี่สิบ แต่ เห็นสีฟ้าๆตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสาร AdBlue นะ ก็รับมาตรฐาน Euro ไฟว์ แล้วเรียบร้อยค่ะ ก็จะมีการใช้งานของตัวสารเข้ามานั่นเอง มาที่ฝั่งด้านหลังค่ะ นี่ไฟท้าย ถ้าเป็นในตัว Everest สิบ นะ เราสามารถใส่ไฟด้านหลังตรงนี้เข้าไปได้ค่ะ นี่ใส่ไฟด้านหลัง ปกติแล้วถ้ามาจากโรงงานไฟจะมีแค่นี้ อาจีปิดไว้ให้นะ ไฟจะมีแค่ตรงด้านนี้นะ นี้ใส่เพิ่มเข้ามาให้ แล้วมีตัวครอบค่ะ ที่เป็นสีดำระแนงลงมาแบบนี้ ก็สวยเหมือนกันสำหรับตัวครอบด้านหลังตรงเนี้ย ก็เป็นในชุด part ที่แต่งออกมาแล้วดูเท่เลย ตัวครอบไฟ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ค่ะ มีมีตัวอะคริลิก ตัวฟอนต์ Everest ด้านหลัง กล้องช่วยถอยจอดด้านหลังมีมาให้ มีการปัดน้ำฝนให้ตัวไล่ฝ้า แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ค่ะ มาด้านหลังกันค่ะ กับกันชนหลัง ในเมื่อเรามีชุดแต่งวิกเตอร์จากทางด้านหน้า เราก็จะได้ตัวชุดแต่งวิกเตอร์จากทางด้านหลังด้วย เพื่อให้เข้ากับตัวรถ และก็การใส่ชุดแต่งเข้ามาค่ะ ให้มันครบทุกชิ้นนั่นเอง ระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยมีมาให้นะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่ด้านล่างตรงนี้เราก็จะเห็นตัวยางอะไหล่ และที่ติดสติกเกอร์ไว้เราได้ทำการติดตั้งตัวคลิกค่ะ ตัวคลิกเวลาเปิดปิดประตูสัมภาระท้าย ก็จะมีติดตั้งไว้ให้ตรงด้านนี้ด้วย เพื่อที่จะได้ใช้งานได้ง่ายๆค่ะ อึ๊บ ไปแล้วเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมภายในตัวรถกันด้วย ก่อนที่จะไปนี่ประตูสัมภาระท้ายค่ะ เป็นแบบ ไฟฟ้าเพราะว่าได้ทำการติดตั้งไว้แล้ว เนี่ย พับเบาะผู้โดยสารแถวที่สามเข้าไปค่ะทุกคน แค่นี้เราก็สามารถวางของได้จุของได้เยอะมากๆเลยค่ะ นี่คือตัวอย่าง เพราะว่าเวลาเราแต่งอุปกรณ์ทุกอย่างให้กับลูกค้า หรือว่าถ้าลูกค้าไม่ได้เทิร์นใช่ไหมเราว่าแต่งอุปกรณ์ไปชิ้นเดิมเราให้กับลูกค้ากลับบ้านเลย ก็ การใช้งานง่ายๆนี่ตรงนี้บริเวณติดตั้ง ปิดลงมาได้เลย และเดี๋ยวเราจะพาทุกคนค่ะ ไปรับชมภายในกัน มาที่ฝั่งของทางด้านคนขับกันเลยใช่ไหมทางฝั่งด้านนี้นี่ค่ะ ที่เราจะให้ทุกคนได้ดูก็คือบริเวณด้านข้างกันก่อน ทางฝั่งด้านข้างตรงนี้ก็จะมีตัวล็อกตัวปลดล็อกให้กระจกไฟฟ้าสี่บาน แต่ถ้าฝั่งด้านในค่ะทุกคนตรงด้านนี้ ปึ๊บมาด้านนี้อาจีจะขึ้นไม่ได้นะทุกคนตรงทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ที่เราจะเห็นแล้วก็จะมีตัวปุ่ม push start พวงมาลัยค่ะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้ามานี่ฝั่งทางด้านคนขับ แต่ที่สำคัญเลยเมื่อกี้เราจะเห็นเป็นแบบคลิกใช่ไหม สามารถเปิดประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้าได้ถ้าเป็นอุปกรณ์ติดตั้งค่ะ ด้านนี้ เรามีปุ่มกดให้เพื่อที่เราจะสามารถใช้งานได้ค่ะ นี่แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปรับชมภายในห้องโดยสารกันด้วยค่ะ